สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ดูทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับช่อง ASDW Channel นะครับกับผมครับบ่าวเซฟคนเก่าคนเดิมนะครับวันนี้ครับอยู่กับเกมเศรษฐีภาคที่สองนะครับ Meta World นั่นเองครับโดยวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีนะครับแล้วก็สอนวิธีการอัพ rank นะครับจาก rank C บวกเนี่ยไปเป็น rank B ลบยังไงนะครับวันนี้นะครับก็เริ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ rank อะไรนะครับวิธีเช็คก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับนี่ครับ rank ของเกมนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นระดับนะครับเริ่มจากระดับ C ลบนะครับเลเวลหนึ่งนั่นเองนะก็คือเลเวลเริ่มต้นเลยนะครับขึ้นมาเลเวลห้าเนี่ยจะเป็นเลเวลระดับ C นะครับก็จะได้ของขวัญตามทางด้านขวามือที่ได้เห็นกันเลยนะครับแล้วก็เลเวลสิบนะครับก็จะเป็น C บวกนั่นเองครับก็จะได้ของขวัญตามที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็มันจะตันเลยนะครับหลังจากนั้นคือจะไม่อัพ rank เพิ่มขึ้นมากกว่านั้นแล้วนะครับแล้ววิธีไหนนะครับหรือว่าทำยังไงนะครับในการอัพ rank ที่จะขึ้นเป็น rank B บวกได้นะครับนั่นก็คือเราต้องใช้คริสตัลนะครับในอสังหานะครับในอสังหาในที่นี้ก็คือใน Meta World นั่นเองครับนั่นก็คือนี่ครับในโหมดของ Meta World นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่า ต้องทำยังไงนะครับมาเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมนี่ครับก็เข้ามาก็จะเจอหน้าตากับ เกาะนิวยอร์กนะครับนี่ครับเมืองแมนฮัตตันนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับที่เปิดอยู่นะ ในส่วนของ เอ่อ Meta World เนี่ย น่าจะเปิด อยู่แค่นิวยอร์กนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับมีแค่นิวยอร์กนะครับกรุงเทพก็ยังไม่เปิดนะครับปารีสก็ยังไม่เปิดครับเปิดแค่นิวยอร์กนะครับอ่าเดี๋ยวเรากลับไปที่นิวยอร์กก่อนดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ซื้อที่แล้วก็ซื้อตึกไปหนึ่งตึกนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามูลค่า อสังหาของผมเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อ่าณตอนนี้นะครับมูลค่าอสังหาทั้งหมดของผมนะครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คริสตัลนะครับ โดยคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมจะได้คริสตัลในการ แบ่งผลกำไรเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยก็คาดการณ์พรุ่งนี้ครับกดอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับผมจะได้ ห้าจุดสาม คริสตัลนะครับพรุ่งนี้อันนี้คือราคาคาดการณ์นะวันนี้ผมกดรับไปแล้วก็ห้ากว่าๆนะครับซึ่งเรามาเข้าเรื่องก่อนดีกว่านะครับทั้งหมดนะครับผมลงทุนไปเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คริสตัลนะครับผมโดยมีอสังหา อ่าอยู่แค่หลังเดียวนะครับอ่า สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่มาจากไหนนะครับก็คือราคาอ่าของอสังหาของเรานั่นเองครับนี่ครับราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งผมมีอยู่หลังเดียว มันก็เลยขึ้นแค่นี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปิดขายไปที่ สองหมื่นหกพัน อ่าคริสตัลนะครับ แต่ก็ยังไม่มีใครซื้อนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราซื้อไปเนี่ยในราคา สองหมื่นหกพัน คริสตัลเนี่ย ก็จะได้อ่าราคาของอสังหา อ่าเท่ากับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ ผมก็เหมือนที่ผมมีเลยนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้กำไรมา อ่า สองพัน นิดๆ อ่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะได้กำไรหักจาก อ่า ส่วน ส่วนต่างนะครับ ที่ ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็นี่ครับ ก็ได้กำไรมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็จะไปสานต่อในการ อ่า ซื้อตึกต่อไปนะครับ อ่ะ แล้วเราจะอัพแรงค์ยังไงครับพี่ ทำไม มันมีแค่ เก้าพันสองร้อย แต่ทำไมพี่ใช้ไปหมื่น หมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วทำไมมันขึ้นแค่ อ่า เก้าพันสองร้อย คือต้องบอกอย่างนี้นะครับผม มันไม่รวมในการซื้อที่ดินด้วยนะครับ ผมซื้อที่ดินไปเนี่ย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น คูปอง เออ หรือว่า หนึ่งหมื่น คริสตัลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในที่ ที่ของผม คือถ้าเราซื้อ อ่า ที่ดินอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่นับนะครับ อันนี้คือเรียนรู้จากตัวเองโดยตรงเลยนะครับ อ่ะ นี่ สมมุติว่าเนี่ยผมซื้อแถบนี้แหละ ก็คือ หนึ่งหมื่น คริสตัลที่เราเสียไปเนี่ย มันจะไม่นับให้นะครับ คือเป็นได้แค่ที่ดินเปล่าๆ มันจะไปนับให้ตอนที่เรากดสร้าง นี่ครับ กดสร้างอาคาร ซึ่งตอนที่ผมสร้างอาคารก็คือในราคา สองพัน คริสตัลนะครับ มันก็จะไปนับในส่วน ส่วนของ อ่า สองพัน คริสตัลนั้นนะครับ เริ่มนับตั้งแต่ สองพัน คริสตัล แล้วก็จะมาเริ่มนับในส่วนของการ อัปเกรดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะอัปเกรดให้ดูนะครับว่า อ่า เวลาเราอัปเกรดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนคริสตัลนะครับ ก็ มีวิธีนะครับ อ่า ในการหาก็คือไปเล่นในโหมดของแชมเปี้ยนนะครับ อ่า ใน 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 ในการเล่นเกมปกตินะครับ ก็เสียค่าเข้าก็คือ หนึ่งร้อย คูปองนะ แต่ผมก็การ์ดผมไม่โหดนะครับ ผมก็เลยแบบ อ่ะ กัดฟันเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประมาณ อืม นิดๆหน่อยๆนะครับผม อ่ะ แต่ตอนนี้ผม ถ้าผมจะอัพขึ้นเนี่ย ผมต้องใช้ประมาณ แปดร้อย คริสตัลนะครับ ผมก็จะมาแลก อ่ะ แลกให้ดูนะตอนนี้เลย แปดร้อย คริสตัลนะครับ อ่ะ หนึ่งเพชรนะครับ จะเข้าเท่ากับ สิบ คริสตัลนะครับ เนี่ยผมแลกมาประมาณ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ อ่ะ หกร้อย หกร้อยยี่สิบ อ่ะ ห้าร้อยยี่สิบ พอนะครับ อ่ะ ก็จะได้มานะครับ นี่ครับ แปดร้อย คริสตัล ซึ่งตอนนี้ นี่ครับ ผมขาดอยู่ แปดร้อย คริสตัล ผมจะได้ขึ้นแรงค์ B อ่ะ เดี๋ยวผมมาอัพให้ดูนะครับ อัปเกรด สังเกตมูลค่าจะดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะ เราอัปเกรดขึ้น มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็ขายยากขึ้นมากด้วย <laughs> อ่ะ ภาวนาให้ติดห้าดาวนะครับ ถ้าติดห้าดาวก็คุ้มอ่ะ อ่ะ ไปกัน มีโอกาสสองครั้งครับ ห้าดาวไหม ไม่ห้าดาวอ่ะ อ่า เสียไปแล้วนะครับ เสียลคริสตัล อืม กดอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งครับ อัปเกรด ปึ๊บ โอ้โห ลุ้น อืม แค่นี้พอนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่ครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมเมื่อกี้ที่ได้เห็นกันนะครับ อ่ะ แล้วค่อยมาตั้งขายทีหลังแล้วกันนะครับผม อ่ะ เรากลับไปที่อสังหาของเรากันก่อนดีกว่า ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่ามันทำไม อ้าว ซื้อไปแล้วทำไมมันยังไม่ขึ้น เดี๋ยวกลับมาครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ กลับไปที่หน้า หน้าโฮมก่อน นี่ไง เป็นไง เหมือนมันบั๊กไง เมื่อกี้คือขึ้นแล้วนะ นี่ อ่ะ ลืมบอกไปเวลาเราอัปเกรดใน ใน Meta World ด้วยเนี่ย มันจะสามารถช่วยอัปเกรดเลเวลให้เราด้วยนะครับ อ่า เราเป็นคลาส B แล้ว โอ้โห นี่ B ลบ พ่อคุณ อือหือ อันนี้ก็ล่อตาล่อใจซะจริงเชียว พันห้าร้อยเพชรเหรอ อือหือ ไม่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 นะฮะ อ่ะ นี่ครับ เราก็ได้อัพ rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็น rank B ลบนะครับ อือหือ ก็รับ สองพันสองร้อย เพชรก่อน เพื่อเอาไปสานต่อในอนาคตนะครับ นี่ รับไปเลย อ่า แล้วก็รับรางวัลจากผลงานด้วยนะครับ นี่ ได้อีก ยี่สิบ เพชร อ่ะ ก็เอาไปสานต่อ อ่ะ แล้วเรามาดูว่าเราต้องใช้อีกเท่าไหร่นะครับ ที่จะขึ้นไปในแรงค์ B นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มในการเล่นเล็ก เล็กหน่อย นิดหน่อยนะฮะ อืม เล็กหน่อย เล็กหน่อยนะ <laughs> ไหนอะ อสังหาของฉัน นี่ครับ ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ อัตราการลงทุนนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วครับ สองหมื่น นะฮะ นี่ครับ แต่ผมใช้ไปจริงๆก็คือ หนึ่งหมื่น เองแหละ นี่ แล้วมัน แล้วมันจะไม่ลดนะ ตอนแรกผมนึกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเรา เราเต็ม เต็ม หนึ่งหมื่น แล้วอะ เออ มันต้องรีเซ็ตเข้าไปแล้วเพิ่มอีก สองหมื่น เออ แต่มันไม่ใช่ว่ะ เออ ดี ระบบนี้ดีมาก อ่า มันก็ขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า เราผ่านแล้ว ก็ขาดอีกแค่ หนึ่งหมื่น <laughs> ใช้คำว่าอีกแค่ อ่ะ หนึ่งหมื่น คริสตัลนะครับ เราต้องใช้ในการ อ่า บริหารอสังหาของเรานะครับ ผมก็จะขึ้นไปแรงค์ อ่า B ขั้นต่อไปนะครับ ก็จะได้เป็นเพชรด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแลก อ่า ไอเทมได้นะครับ สี่สิบ ชิ้นต่อวัน อ่า นี่ ถ้าใครอยากจะทำเป็นรายได้นะ หรือว่า อ่า เป็นเหรียญแลกเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็ต้องถึงแรงค์ A ลบนะครับ จะสามารถทำได้เนี่ย เราต้องได้เหรียญตัวเนี้ย ไปแลก ที่ เอ่อ ไปแลกให้มันเป็นเหรียญไอเนี้ย นี่ครับ อินเทอเรียมเนี่ย นี่ครับ นี่ เราต้องแลกนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มี ก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ นี่ครับ เขาจะจำกัดแค่ ยี่สิบ ชิ้นต่อวัน นี่ไง ที่เขาบอกว่า อ่า กี่ชิ้นต่อวันนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ในการอัพแรงค์ของ อ่า เกมเศรษฐีภาคที่สอง ในภาคของ Metaverse นี้นะครับ ผมก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ผมอ่านทุกเมนต์นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย